สวัสดีครับ วันนี้จะได้บรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรม ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ในตอนที่ว่าด้วย ออยเพิ่มพูน บทสาธยายมนต์หรือคาถาขอพร หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ที่เป็นภาษาเขมรมีดังนี้ ออยเตียนสลูน ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย ณเกินโมกาย ผู้ที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ได้สาธยายหรือกล่าวมนต์บทดังกล่าวนี้ ทำให้ตนเองได้โชคลาภ ร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทอง มีความสุขความเจริญ และทำมาค้าขาย ก็ดีขึ้นเป็นตามลำดับ ในตอนนี้ จะเสนอตอนที่ว่าด้วย ออยเพิ่มพูน ซึ่งหลวงปู่สวง ได้สอนอยู่บ่อยๆ ออยเพิ่มพูนเป็นภาษาเขมร แปลว่า บุญเพิ่มพูน ยิ่งทำยิ่งได้มาก ในทางพระพุทธศาสนา ได้แสดงถึง วิธีทำบุญ ที่เรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุ มีด้วยกันสิบประการ หรือสิบวิธี วิธีที่หนึ่ง ทานามัย ทำบุญด้วยการให้ปันวัตถุสิ่งของ วิธีที่สอง ศีลมัย ทำบุญด้วยการรักษาศีลหรือประพฤติดี วิธีที่สาม ภาวนามัย ทำบุญด้วยการเจริญภาวนา คือฝึกอบรมจิตใจให้สงบ จากนิวรณ์ทั้งห้า และฝึกอบรมปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริง วิธีที่สี่ อปจายนะมัย ทำบุญด้วยการประพฤติอ่อนน้อม วิธีที่ห้า เวยยาวัจมัย ทำบุญด้วยการช่วยขวนขวายรับใช้ วิธีที่หก ปัตติทานามัย ทำบุญด้วยการเฉลี่ยส่วนแห่งความดีให้แก่ผู้อื่น วิธีที่เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย ทำบุญด้วยการยินดีในความดีของผู้อื่น วิธีที่แปด ธรรมสวนัย ทำบุญด้วยการฟังธรรมศึกษาความรู้ วิธีที่เก้า ธรรมเทศนามัย ทำบุญด้วยการสั่งสอนธรรมให้ความรู้ และวิธีที่สิบ ทิฏฐุชุกรรม ทำบุญด้วยการทำความเห็นให้ตรง ซึ่งวิธีทำบุญทั้งสิบวิธีนี้ สามารถประมวล เป็นวิธีทำบุญ เป็นซึ่งเป็น วิธีทำบุญ ซึ่งเป็นวิธีทำบุญที่เป็นวิธีหลัก หรือหลักใหญ่ ได้สามวิธี คือ หนึ่ง ทานามัย ทำบุญด้วยการให้ปันวัตถุสิ่งของ สอง ศีลมัย ทำบุญด้วยการรักษาศีล และก็สาม ภาวนามัย ทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ซึ่งจะพบได้ว่า ข้อที่สี่ และข้อที่ห้าจัดอยู่ในศีลมัย ข้อที่สี่คืออปจายนะมัย ทำบุญด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน และข้อที่ห้าเวยยาวัจมัย ทำบุญด้วยการช่วยขวนขวายรับใช้ จัดเข้าอยู่ในส่วนของศีลมัย และข้อที่หก กับข้อที่เจ็ดอยู่ในส่วนของทานามัย ข้อที่หกคือปฏิทานามัย ทำบุญด้วยการเฉลี่ยส่วนแห่งความดีให้แก่ผู้อื่น และข้อที่เจ็ดปัตตานุโมทนามัย ทำบุญด้วยการยินดีในความดีของผู้อื่น ถือว่าอยู่ในส่วนของทานามัย และข้อที่แปดกับข้อที่เก้าอยู่ในส่วนของภาวนามัย ข้อที่แปดคือธรรมสวนามัย ทำบุญด้วยการฟังธรรมศึกษาความรู้ และก็ข้อที่เก้าคือธรรมเทศนามัย ทำบุญด้วยการสั่งสอนธรรมให้ความรู้ ทั้งของทั้งของทั้งสองข้อนี้อยู่ในส่วนของภาวนามัย ส่วนข้อที่สิบ คือทิฏฐุชุกรรม การทำบุญด้วยการทำความเห็นให้ตรง ได้ทั้งในส่วนที่เป็นทานามัย ศีลมัย และภาวนามัยดังนี้ ทานามัยก็จะต้องทำความเห็นให้ตรง คือทำความเห็นให้ตรงว่าการที่เราให้แบ่งปันวัตถุสิ่งของ หรือช่วยเหลือนี้เป็นเรื่องของการกำจัดความตระหนี่ถี่เหนียว ที่มีอยู่ในจิตใจของเรา ส่วนศีลมัย เรื่องของการรักษาศีล ทำความเห็นให้ตรงก็คือ เป็นเรื่องของการไม่ละเมิดในสิทธิของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตของผู้อื่น ทรัพย์สินของผู้อื่น คู่ครองของผู้อื่น หรือแม้กระทั่งผลประโยชน์ของผู้อื่น ก็ไม่ไปละเมิดในสิ่งเหล่านี้ และก็ในข้อสุดท้ายก็คือ ภาวนามัยต้องทำความเห็นให้ตรง หมายถึงว่า ภาวนามัยนั้นเป็นเรื่องของการฝึกอบรม จิตใจให้สงบจากนิวรณ์ทั้งห้า และฝึกอบรมปัญญา ให้รู้แจ้งเห็นจริง ไม่ได้มุ่งไปที่ก่อให้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์ เหาะเหินเดินอากาศหายตัวได้ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นแค่ผลพลอยได้ ในส่วนของ ออยเพิ่มพูน คือบุญเพิ่มพูน ยิ่งทำมาก ยิ่งได้ผลมาก เพราะว่าบุญเนี่ยเป็นชื่อความสุข คนที่ต้องการความสุข ก็ควรจะทำบุญในทั้งสิบวิธีนี้ ในครั้งถัดไปก็จะนำเสนอถึง บทสาธยายมนต์ ซึ่งเป็นคำสอนของปู่สวง เกี่ยวกับณเกิ้ลโมกาย จึงขอจบการบรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรมของปู่สวงในตอนที่ว่าด้วย ออยเพิ่มพูนคือบุญเพิ่มพูนไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ